สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะกลายเป็นประเด็นร้อนๆอีกแล้วนะคะ เพราะว่าสำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างคุณกาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศค่ะ ที่ถูกโยงข่าวเมาส์นะคะว่าเป็นดาราหอยทากแล้วก็พาชาวคณะเนี่ยไปปีนถ้ำชื่อดังแต่ไม่ปฏิบัติตามกฎของสถานที่ค่ะ ขึ้นไปแบบ วี ไอ พี เลยใช้ชีวิตตามอำเภอใจนะคะ แล้วก็มีพิธีจัดเต็มบวงสรวงนู่นนั่นนี่ เปิดเครื่องเสียงกระหึ่มเหมือนที่จัดคอนเสิร์ตด้วยนะคะ แล้วก็ไม่พอมีไกด์พาไปมูเตลูไหว้อธิษฐานจิตนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบไม่เกรงใจคนอื่น แม้ต่อมาค่ะ คุณกาละแมร์เองเนี่ยก็จะมีการออกมาชี้แจงแบบยาวเหยียดเลยนะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่คนในข่าวแน่นอน แต่กลับมีชาวเน็ตค่ะออกมาจับโป๊ะนะคะ บอกว่า ภาพที่เจ้าตัวนำมาชี้แจงนั้นเนี่ยเป็นภาพคนละทริปกับที่เกิดขึ้น เพราะว่าเอารูปเก่ามาลง แล้วก็เอาภาพเก่ามาชี้แจง แล้วก็พูดไม่ตรงกับความจริงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการนำหมากนำพลูอะไรขึ้นไปไหว้ ซึ่งเขาไม่ได้ทำ แต่ล่าสุดค่ะ ก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีชาวเน็ตอีกด้านนึงค่ะ ออกมาชี้เป้านะคะว่าดาราหอยทากที่เพจดังออกมาแฉนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่คุณกาละแมร์อย่างที่เจ้าตัวชี้แจงจริงๆ ก็เป็นไปได้นะพร้อมกับเปิดเบาะแสใหม่ค่ะ เพิ่มเติมว่าดาราหอยทากในข่าวนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะเป็นดาราจอจอ พร้อมกับระบุคำใบ้เพิ่มเติมนะคะว่าที่มีข่าวกับผู้จัดการตัวเองอ่ะก็เอ่อเหมือนเพราะว่าล่าสุดเนี่ยจอจอไปไหว้พญานาคมา บางคนก็โยงไปถึงดาราทอทอ อย่างไรก็ตามค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะผู้ชมค่ะยังเป็นที่ถกเถียงกันไปมาไปมาถึงความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมทำไมถึง วี ไอ พี ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ชาวเน็ตเนี่ยก็คือ เคารพแล้วก็เอ่อนับถือเอ่อถ้ำนาคานะคุณผู้ชมค่ะเขาก็เลยเกิดเป็นประเด็นถกเถียงกันขึ้นมาว่าทำไมถึงทำตัว วี ไอ พี แล้วมีการไปบวงสรวงไม่เคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างไรก็ตามอะไรอย่างนี้นะคะส่วนในเรื่องของดาราหอยทากเนี่ยก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัดนะคะว่าเป็นใครกันแน่ ก็คงจะต้องมีการตามสืบกันต่อไปแล้วล่ะค่ะว่าคือใครนะ เพราะว่าในส่วนของคุณกาละแมร์เองเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะอ่ะยังไงกันคะผู้ชมคะเพจดังเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันแล้วนะคะเฉลยคำใบ้สักทีได้ไหมคะเพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยสับสนกันไปหมดแล้วค่ะบางคนก็โจมตีคุณกาละแมร์บางคนก็บอกอ้าวมีข่าวใหม่แล้วนะไม่ใช่คุณกาละแมร์เพราะเขาชี้แจงแล้วไงงงไปหมดแล้วค่ะคนนี้ค่ะ เอาเป็นว่ารอดูกันค่ะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้คืออะไรนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม